สว่านไฟฟ้า นะครับผมแบบพกพานะครับ ยี่ห้อ Bosch ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องมือช่างขนาดพกพานะครับอ่าสว่านไฟฟ้าขนาดพกพานะครับ อ่า มีแบตในตัวนะครับสิบสองโวลต์นะครับผม <coughs> ตัวนี้อ่า เขาเรียกว่า ถอดชาร์จถอดแบตเนี่ยชาร์จได้นะครับผมตอนเราเรากดลงมา เรากดตัวนี้ลงมานะครับแล้วก็เสียบเข้าไปเหมือน แบบโทรศัพท์ในสมัยก่อนนะครับ ก็ชาร์จให้เต็มแล้วก็ เราสามารถนำไปใช้นอกสถานที่ได้นะครับ วิธีใช้ก็มันจะมีปุ่ม ลูกศรนะครับตัวหมุนนะครับเนาะ ตัวหมุนสองข้างนะครับ นี่ลักษณะของเกลียวนะครับจะมีไฟด้วยนะครับตอนคืน จะมีหมุนเข้าแล้วก็หมุนออกนะครับผมส่วนตัวนี้จะมีระบบเขาเรียกว่าปรับ ความแรงนะครับผมเป็นเกียร์นะครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับ หนึ่ง ถึงยี่สิบ มีหลาย รองรับหลาย ตัวนะครับผม ตัว สกรูนะครับหลายตัวนะครับ วิธีใช้ก็ เวลาเวลาที่เราจะ เขาเรียกว่าใช้ตัว บล็อกเข้าไปนะครับก็ มันจะมีตัวกด นะครับ แล้วก็ จะมีตัวหัวนะครับ สว่าน ตัวนี้นะครับ มีหัว ตัวนี้ประมาณสิบเก้าหุ่นสิบเก้ามิลลิเมตรนะครับ แล้วก็จะมีหัวหลายตัวนะครับ ให้เรา สามารถ เลือกใช้ได้นะครับเนาะตัวนี้ ตัวนี้แถมมาด้วยแล้วก็มีตัวสายชาร์จแถมมาด้วยนะครับ ราคาก็ เลือกซื้อเลือกหาได้นะครับผมตัวนี้ใช้งานได้นานนะครับ เดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้ให้นะครับตัวนี้ผมซื้อมา ใช้ตัว ใช้กับตัวระบบท่อน้ำนะครับผมก็สามารถ ใช้เจาะท่อได้นะครับผมได้ทุกอย่างเลยตัวนี้ เดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้ให้นะครับก็เดี๋ยว ถ้าที่สนใจก็เลือกซื้อได้นะครับผมขอบคุณครับ